ธันวาเคลื่อนไหวแล้วหลังกรีนประกาศเลิกลดสถานะเหลือแค่เพื่อน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งก็อยากที่จะมีข่าวดีกันเร็วๆนี้ ถือเป็นอีกคู่ที่คบกันมายาวนานสำหรับกรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุล กับธันวาสุริยะจักร หลายๆคนก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักที ยิ่งพอมีข่าวมาว่านักแสดงสาวเข้าไปฝากไข่ทำแฟนลุ้นหนัก สยบข่าวลือว่าทั้งคู่เลิกกัน ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านสาวกรีนได้ออกมาประกาศว่าเลิกกันแล้วจากแฟนเหลือแค่เพื่อน พร้อมแท็กหาหนุ่มธันวา ล่าสุดด้านหนุ่มธันวาก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหว โดยหนุ่มธันวาได้ออกมาโพสต์ภาพคู่โดยระบุว่า เราสองคนก็ใช้เวลาตัดสินใจอยู่นาน และคิดว่าจะทำยังไงดี และเราก็ได้ข้อสรุปแล้วว่า เราอยากออกไปค้นหาความฝันเป้าหมายของตนเอง อยากเดินเส้นทางของเราเองที่เราตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง เราก็เลยตกลงกันอย่างมีเหตุผลว่า เราขอลดสถานะเป็นเพื่อน เป็นคนที่หวังดีต่อกันและกัน ให้เป็นความรู้สึกที่ดีแบบนี้ต่อไป ซึ่งเราทั้งสองคนก็เห็นด้วย และใช้เหตุผลในการมานั่งคุยกัน และได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ หลังจากนี้เราก็จะไปใช้ชีวิตในเส้นทางที่เราและเขากำลังดำเนินการอยู่ และเราก็ยังรักและให้กำลังใจกันและกันในทุกๆสถานการณ์ และขอให้เขาประสบความสำเร็จในทุกๆพื้นที่ที่เขาจะทำหรือจะไป ขอบคุณความรักที่ทำให้เราได้เติบโต และได้เรียนรู้อะไรด้วยกันมาตลอด แปด ปี หลังจากนี้เราขอให้เธอมีความสุข รักและเป็นห่วงตลอดไป